ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ยังมีผู้คนอีกมากมายที่เผชิญกับความยากลำบากในชีวิตประจำวัน
แต่ก่อนเราก็อยู่นำกันมาด้วยความลำบากอีหลีค่ะ อยู่นำกันหกคน มีพ่อ แม่ ยาย แล้วก็หนูกับน้องน้องค่ะ ยามนอนก็ลำบากหลายค่ะ มีความแออัดแหมค่ะ ยามฝนตกหลังคาก็รั่ว บ้านก็เปียกเบิดค่ะ ลำบากอีหลีค่ะ
แต่ในความมืดมนนั้น ยังมีแสงแห่งความหวังที่ค่อยๆส่องสว่างขึ้น
กำลังอยู่ในขั้นตอนเอาเสาลงหลุมนะคะ เสาทั้งหมดแปดต้น
ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนจังหวัดหนองบัวลำภู หรือสจพ ได้เดินหน้าขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างเป็นระบบ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหัวใจสำคัญ
หนึ่งในโครงการดีเด่น คือการแก้ไขปัญหามิติที่อยู่อาศัย ด้วยการสร้างบ้านหลังใหม่ให้ผู้ยากไร้ ผ่านความร่วมมือระหว่างกรมการพัฒนาชุมชน และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้ที่เคยไร้ที่พึ่ง
บ่คิดบ่ฝันเลยจ้าว่าสิมีบ้านเป็นของเจ้าของ
ในส่วนของอบตโนนเมืองอำเภอโนนสัง ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เมื่อเราได้รับข้อมูลจากสจพเราก็ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ในเคสนี้เราได้ให้ความช่วยเหลือมิติด้านที่อยู่อาศัยนะคะ
บ้านหลังใหม่นี้ถึงสิบ่ใหญ่แต่ก็อยู่ดีสำบายค่ะ
ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนด้วยจ้าแล้วก็กองสลากที่มาสร้างบ้านใหม่ให้พวกหนูจ้าก็ได้ให้พวกหนูได้อยู่สุขสบายจ้า
นี่คืออีกหนึ่งครัวเรือนที่สจพอโนนสัง ได้นำข้อมูล ที วี แมป มาใช้แก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง
ไม่เพียงแค่มิติที่อยู่อาศัยเท่านั้น สจพจังหวัดหนองบัวลำภู ยังสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนในอีก ห้า มิติ โดยใช้กลไกพลังเจ็ดภาคีเครือข่าย มีทีมปฏิบัติการระดับอำเภอ ระดับตำบล ครอบคลุมทั้ง หก อำเภอ โดยใช้ฐานข้อมูล ที พี แมป กำหนดกลุ่มเป้าหมายอย่างแม่นยำ อาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
แต่งตั้งทีมพี่เลี้ยงดูแลกันอย่างใกล้ชิด ผ่านนวัตกรรมชุมชน
อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ใช้นักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเครือข่ายจิตอาสาขับเคลื่อนกิจกรรม อำเภอสุวรรณคูหา ก้าวไปด้วยกันไทยสุวรรณคูหา เพื่อนช่วยเพื่อนไม่ทิ้งกัน อำเภอนากลาง ฮักแพงแบ่งปัน คนมีมากแบ่งคนมีน้อย อำเภอศรีบุญเรือง สวมผ้าไทยใส่บาตร ถนนสายบุญ ค้ำจุนกันและกัน อำเภอโนนสัง โนนสังสู้จน คนเท่ากัน ทุกคนเท่าเทียม อำเภอนาวัง สวมผ้าไทยใส่บาตร ถนนสายบุญ แบ่งปันฉันให้เธอ ภายใต้คำมั่นสัญญาร่วมกันว่า คนหนองบัวไม่ทิ้งกัน ฮักแพงแบ่งปัน ทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคศาสนา ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม ภาคประชาชน และภาคสื่อสารมวลชน ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม และโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน
สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ครบ ทั้ง สามพันเก้าสิบห้า ครัวเรือน หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบห้า คน ได้รับการแก้ไขปัญหาในทุกมิติ สะท้อนความมุ่งมั่นและการทำงานอย่างบูรณาการ ทุกก้าวของการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากความเข้าใจ ทุกชีวิตที่ได้รับโอกาสคือแรงบันดาลใจให้เราก้าวต่อไป เพื่อให้คนหนองบัวลำภูมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะความยั่งยืน เริ่มต้นจากหัวใจที่ไม่ทอดทิ้งกัน